จะบอกหน้าลงไงฮะ
เอาน้องพิมพ์กับน้องเกสคนคนละอันเลยเหรอคะ อ่า ไปเลย โอ้ โอ้ โห
อะไรครับเด็กจิ๋ว ฮะซุปเปอร์เกิร์ลใช่ไหม ฮะซุปเปอร์เกิร์ลป่ะฮะ ซุปเปอร์เกิร์ลไหม
ไปนี่ขี่ไปยีราฟนะ อ่าขึ้นมาซ้อนกันเลยค่ะ เอามามาขึ้นมาอีกคนนี้
ยางระเบิดแน่นอนเลย
ไม่ระเบิดหรอกเร็วๆ
หนึ่งสอง
สองสามปั๊บ อ่ะมาแล้วมาคนละตัวเลยอ่ะ
นี่
อ่ะโอ้ย ขี่ม้าถ่ายรูปกันเร็วขี่ม้าถ่ายรูปกันเร็ว
นี่
อ่ะอ่ะสามคนสามคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงกลางอยู่ตรงกลาง นี่นี่กลางอยู่ตรงกลางได้เลย อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเกสมามาตรงสไลเดอร์ด้วยเป็นปกถ่ายเป็นปกเร็ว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 
เออกายครับ กายครับสนุกไหมครับ
อ่ะหันมามองกล้องเร็วหนึ่งสองสามแม่แอนด้วยแม่แอนด้วยเข้ามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแม่แอนด้วยเหรอ
หนึ่งสองสาม เอ้า เดี๋ยวเพิ่งดียังไม่ได้ถ่ายรูปเลย
เชิญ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 
เอาใหม่เอาใหม่
โอ้ย
อ่ะโผล่หน้ามาเร็วหนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งค่ะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม โอเคได้แล้ว เอางี้เล่นต่อสู้ใครตกม้าก่อนแพ้
นี่เล่นต่อสู้สองคนกระเดิบกันใครตกมาก่อนแพ้เอาเร็วเร็วเร็ว
เออ เออ
วางลุย
หนึ่งชก ยกสองยกสองเอา
อ่ะหันหันหัน
อ่ะเต็มตัวลุย
โอ้โห
อ่ะรอบสามพร้อมไหม เด็กจิ๋วล่วงไปแล้วครับโอ้โห
ลงกู้เลย
อ่ะเสียใจมาค่ะ